ดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป ทักทาย เอฟ ซี อันเป็นที่รักและคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ สุผู้สุคนเลยทีเดียว มาพี่น้องกินข้าวนำกันอีกคือเก่าพ้อกันช่วงสายๆง่ายแก่ๆยายบลกินข้าวกับหยังลาบปลาดุกพี่น้องลาบปลาดุก ลาบปลาดุกหน้าฝีมือเจ้าของเอง ชิมก่อน ผักลวก เต็มถาดคือเก่า อืม ป่นปลาดุกก็เต็มถ้วยคือเก่าพี่น้อง อืม กินไปบอกไปคุยไปคือเก่าหลักสไตล์ยายบล ลวกนอคาก็มี นอคาอ่อนพี่น้อง หัวก็อาบน้ำเปลี่ยนผ้า อาบน้ำเปลี่ยนผ้าเฮ็ดหยังจังคือได้อาบน้ำคือได้เปลี่ยนผ้าคือได้หัวกินข้าว ก็เตรียมเครื่องนี่ล่ะ เครื่องเฮ็ดปลาแดกบองนี่ล่ะพี่น้อง คุยเอากันเด้อลาบปลา หอมแดง หอมแดงก็กินเด้อพี่น้องใกล้กันหวัดกันโควิด โควิดมาแล้วลอกมาอีกแล้วเด้อ กินข้าวกับยายบลเมียฝรั่งบ้านนอก อืม อันนี้ดอกแค สีดอกแคไปคือเป็นแบบนี้วะจีมันเนี่ย เป็นแหล่ๆยายบลเอาใส่ตู้เย็นไว้ มันออกสีน้ำตาล มื้อนี้ข้างนอกส่งลมดีดีด้วยล่ะพี่น้องแต่ว่ายายบลอยู่ในบ้านอยู่ระเบียงทางนี้ หน้าห้องน้อย หน้าห้องบันเฮ็ดใหม่ เปิดประตูเปิดพัดลมเป่าเจ้าของ ผักคะน้าเม็กซิโกนี่พี่น้อง หรือว่าผักผงชูรส ผักไชยาเขาก็เอิ้น ลวกหวานหวาน ตัดต้นแก่มันไว้ ปรุงหยอดไม้ขึ้นมาอ่อนๆลวกหวานดี พอยายรู้นี่ทักมาแล้ว แต่ว่ายายบนบ่ ท่านนี่ตอบแล้ว กินข้าวก่อนพี่น้อง เมื่อคืนนี่คุยกันเด้อเงาะทำงาน หาทุ่มครึ่งเฮา เรายังไปขับรถเก็บขยะอยู่ยังอยู่สามสี่จุดพะนะ หกโมงกว่า หกโมงแลงบ้านเพิ่น ฉันสิฟ้าวเฮ็ดให้แล้วว่าซั่น คนที่ คนที่ขับรถเก็บขยะ หน่วยนี่ เขาบ่มีแฮง เขาบ่สบาย พอยายรุ่นนี้ก็ได้ไปขับแทน ส่งลมอยู่พี่น้องมื้อนี้ลมดีอยู่ ใบไม้ไหวติ่งอยู่ ผักหอมใน ผักหอมจีนอยู่ในสวนกับบงดีดีพี่น้อง เก็บลวกซุมื้อบงซุมื้อ เฮ็ดเมี่ยงปลาไว้ให้ ลูกให้หลาน อาเปาเพิ่นว่าเพิ่นอยากมื้อวานนี่กินบ่อิ่ม กินเมี่ยงปลาสองคาบแรงมากยังสิมาถามกินอีก ยายว่ามันเบิดแล้วน้ำจิ้มก็เบิดแล้วยายบ่ได้เฮ็ด ก็ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นยายสิเฮ็ดให้ก็เลยเฮ็ดให้เขาพอดีมีปลา เฮ็ดปลาย่าง ปลาย่าง ขาย่างนึงพี่น้องย่างนึง ปลาคอเขารอบ ก็พอยายบนไปบ้านแหจังเมื่อก่อน ขังไว้ก็ย่านมันตายมันฮ้อน ก็เลยย่างไว้ ส่วนส่วนไล่สด ไล่สดในช่อง YouTube นี่แหละ ก็มี เอฟ ซี ใหม่แน่ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี พันแท้แน่ เขามาคุยกัน กูมาใหม่ก็ถาม ยายสิไปสวีเดนมื้อใด เดือนใด หืมหืมมันหยังบัน หืมหืม มันหยังล่ะบัน หืม ไม่รถ ไปแกะแนว บางคนมันดอกให้หยังคือบอกมาประกอบ มาเอฟมาทักทาย เอฟ ซี หน่อยแล้ว มาสวัสดีครับหน่อยแล้ว เร็ว เขาเป็นดาราหน้ากล้องคลิปเลี้ยวเลย มาทักทายก่อนเดี๋ยวสวัสดีครับ อยากกินน้ำน้ำมันบ่เย็นเดี๋ยวลูกมันบ่มีน้ำแข็ง เดี๋ยวรอน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งยังไม่มา เร็วมา สวัสดีแม่ เห็นไหม เอฟ ซี เหลียวเบิ้งยุ่นไหม ในกล้องไหม สวัสดีครับหน่อยเร็ว เขา เป็นซึมซึมเป็นซึมซึม เครียด อยากไปซื้อขนม ขนมอยู่บ้านเจ้าของก็เต็มอยู่ อันขนมที่บ้านเนี่ยมันไม่ขนมดอก เป๊ปซี่มันบ่ กินแบงสั้น แล้วก็บ่อยากให้กินหลายปานใดเป๊ปซี่นะ กระดูกผุฟันผุ ก็หูอยู่ว่าอากาศร้อนกินแล้วมันสดชื่น แต่เขาเป็นเด็กน้อยก็บ่อยากให้กินเกินประมาณ เครียดคันยายบ่ให้งอน เป็นบ่อยากปากอยากเว้า อืม ได้เนาะกินแล้วเนี่ยกินข้าวลืมข้าวเลยพี่น้อง ไปสวีเดนเที่ยวนี้ก็ คิดว่านะ เอาน้ำพริกเจ้าของไปนำอยู่ ของญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ ส่วนมากก็จะกินข้าวเหนียวคือเก่า กินบ้างกินอ่ะ กินปลาเผาไหมกินปลาซาบไหมนุ่น ยังไม่หิวอ่ะ
อืม
ยังไม่หิว
แต่ว่าหนูแต่ว่าจะไม่กิน
ฮะ อะไรนะ
แต่ว่าจะหนูแต่ว่าจะไม่กิน
ทำไมไม่กิน หืม ทำไมไม่กิน หิวแต่ว่าไม่กินค่ะ ไม่กินเพราะอะไร เพราะอะไรถึงไม่กิน ฮะ มีพาไปซื้อเสื้อผ้าพี่น้องว่างๆก่อน เฮ็ดอัน ของให้ลูกค้าเดี๋ยวก่อนยังสิได้พาไป ร้านขายเสื้อผ้าร้านนี้หมด ยายบนพาเขามาวัดโตเร็วๆเด้อ ปักซื้อพร้อมเดี๋ยวนี้ ซื้อเป็นซื้อเต็มกระต้าแล้ว มันสิแล้วบ่ทันโรงเรียนเปิดเด้แต่ในหมดว่ะ ของอีฟังมันจะต้องซื้อสามชุดผลไม้แม่นบ่แม่
ก็ มันอยู่มปหนึ่งแม่นบ่แค่ใส่ชุดนักเรียนกับชุดพละโรงเรียนแค่นั้น
ก็สามชุด
สามชุดจั่งใดชุดลูกเสือก็แค่ซื้อผ้าพันคอกับพวกเกงหมวกแค่นั้น เพราะว่าเขาใส่กับชุดนักเรียนอยู่แล้วปหนึ่งปสองปสามอะชุดลูกเสืออะ
นี่ มันจะเป็นจังซี่บ่
ปสี่ผมบ่ค่อยได้ซื้อชุดเนตรนารีใส่ ได้ซื้อแค่ชุดนักเรียนกับกางเกงวอร์มให้มันใหม่ ถ้าตัวนี้กางเกงวอร์มตัวนี้มันใส่ได้ก็
จริงว่ามันมีอยู่
ไอ้นั้น แล้วก็เปลี่ยนเกิบกับรองเท้าด้วย ถ้ารองเท้าคู่นี้มันใส่ได้รองเท้านักเรียนคู่เนี้ยมันใส่ได้อยู่ก็ บ่ต้องซื้อซื้อแค่รองเท้าพละให้มันใหม่ รองเท้าพละเป็นพละดำคือหนูอะ
เขาใส่ดำหรือใส่ขาว
ใส่ดำโรงเรียนนี่โรงเรียนในเมืองสิใส่
โอ้ยเอาละพี่น้องอิ่มแล้วบัดนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อมาฟังยายบลทั้งกินทั้งเว้าโสเลโสเล อิ่มกินจนอัน อิ่มจนเลอะอืม อิ่มจนเลอะมื้อนี้ ลาบปลาดุกเนาะเบิ่งลาบปลาดุกสองตัวนะพี่น้องเต็มถ้วยอ้วยั่วอยู่ ลวกผักก็เต็มถาดแหมอืมอืม วันนี้คาบมื้อเว้นน่ะจักสิได้กินยามใดเด้บัดนี้ เฮ็ดเวียกบ่แล้วก็บ่ได้กินเป็นเด้บัดนี้พี่น้องเอาส่ำนั้นแล้วเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย